โคกนี้สูงมากเลยครับ แล้วเจดีย์นี้องค์ใหญ่นะ
วัดศาสดาเป็นโบราณสถานวัดร้าง ตั้งอยู่ที่บ้านวัดตูม หมู่ที่ 3 ตำบลวัดตูม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันเหลือเพียงซากเจดีย์สูงที่มีต้นโพขึ้นคลุมเท่านั้น โดยมีบ้านชาวบ้านตั้งอยู่ล้อมรอบ วัดแห่งนี้ไม่พบประวัติบันทึกการสร้างครับ ทราบเพียงว่าเป็นวัดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และมีบันทึกในพระราชหัตถเลขาเรื่องเสด็จประพาสลำน้ำมะขามเฒ่าและพระราชกระแสเรื่องจัดการทหารมณฑลกรุงเทพในรัชกาลที่ 5 ได้เขียนถึงวัดศาสดาไว้ โดยมีเนื้อหาเรียบเรียงไว้ดังนี้ครับ เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม รศ. 127 ตรงกับปีพุทธศักราช 2451 ในหลวงรัชกาลที่ 5 เสด็จตามลำน้ำมาถึงวัดศาสดา ประทับเสวยพระกยาหารที่ศาลาการเปรียญริมน้ำวัดศาสดา และกล่าวบรรยายถึงวัดศาสดาไว้ว่า วัดนี้มีพระจำพรรษาเพียงรูปเดียว มีญาติโยมนั่งรายล้อม ในวัดมีกุฏิหลังใหญ่และดูใหม่อยู่ เมื่อเสวยเสร็จจึงเสด็จไปทอดพระเนตรอุโบสถและวิหาร มีเจดีย์กลมหนึ่งองค์ตั้งหลังวิหาร ตัววิหารไม่มีหลังคา มีพระพุทธรูปปูนปั้น6องค์แบบลพบุรี ในอุโบสถมีพระเช่นกัน แต่ดูไม่เก่านัก จากบันทึกนี้จึงบอกได้ว่าเมื่อราวร้อยกว่าปีก่อนนั้น วัดศาสดายังไม่ได้ร้างลงไป เป็นที่น่าเสียดายที่เวลาผ่านไปได้ไม่นาน แทบไม่หลงเหลือโบราณสถานใดๆให้เห็น หลงเหลือเพียงซากเจดีย์สูงเป็นอนุสรณ์ให้รู้ว่าเป็นตำแหน่งของวัดศาสดาเท่านั้น
ตอนนี้เรามาวัดร้างอีกวัดหนึ่งนะครับ ชื่อว่า วัดศาสดานะครับ แต่ในนี้จะมีวัดร้างอยู่หลายวัดนะ เส้นทางตรงนี้ ข้างๆวัดตูมครับ เมื่อกี้ปากซอยให้เห็นแล้วนะครับ จะมีวัดหงส์นะ แล้วก็มีวัดศาสดา แล้วก็มีวัดนางเลิ้งอยู่ข้างในนี้ เป็นถนนเส้นเล็กๆอย่างนี้ครับ ไม่ไกลนะ ห่างจากวัดตูมเล็กน้อย ตอนนั้นยิ้มอ่ะยิ้มชี้ทางผิดไงบอกว่า
อืม จำได้ว่าอยู่ขวาแต่จริงอยู่ข้างนี้ใช่ไหม
นี่ทางนี้ นี่ไง
เห็นเป็นกำแพงเด่นเป็นสง่า
ตรงนี้วัดหงส์ครับ
เข้าไปไหม ไปรื้อไหมพี่ตั้มเข้าง่ายด้วย
อันนี้วัดหงส์
เข้าไปถ่ายปะล่ะ
เดี๋ยวค่อยไป เราจะมาที่วัดศาสดาก่อนนะครับ
เขาปลูกบ้านใหม่ทำทางหน้า
อืม
ไปดู ตรงนี้พี่ตั้มใครพามาวัดศาสดา
มานานมากแล้วมากับไอ้นนท์แต่ก่อนนะ นนท์ท่าวงนะ
แล้วใครเป็นคนบอกตำแหน่ง
โอ้ยนนท์ก็รู้จักอยู่ มีนะมีฟุกด้วยฟุกก็มา ฟุกมันเรียนจบมันจบที่นี่ไงราชภัฏอยุธยาแล้วมันก็ไปทำงานกรุงเทพแล้ว ตอนนั้นอยู่ที่นี่ก็พามาเที่ยวด้วย ฟุกก็รู้วัดเยอะ จะมีวัดศาสดาอยู่ด้านซ้ายมือนะ นี่ครับเราจะเห็นต้นไม้ต้นโพตรงนี้สูงๆนี่คือ คลุมทับเจดีย์นะครับ นี่คือวัดศาสดาครับ ในช่วงสมัยรัชกาลที่5นี้ยังมีวัดมีพระจำพรรษาอยู่นะตามบันทึกนะ แต่หลังจากนั้นก็คือโอ้โหแบบไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
สวัสดีครับก็มาถึงแล้วนะครับที่วัดศาสดาครับ ตอนนี้เหลือแค่ซากเจดีย์นะครับที่ต้นโพขึ้นคลุมแล้วนะฮะ เหลือแค่นี้แหละครับวัดศาสดานะแต่ในสมัยรัชกาลที่5เนี่ย ที่นี่ยังมีพระจำพรรษานะครับ เขียนไว้นะครับว่ามีกุฏิพระด้วยนะกุฏิพระนี่ใหม่เลยนะ แต่ตอนนี้คือเหลือแค่นี้แหละครับแล้วก็ ไม่หลงเหลืออะไรอีกแล้วนะเป็นไปตาม กฎไตรลักษณ์นะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดาครับ เดี๋ยวพา ดูนะครับบรรยากาศ ให้เห็น เนี่ยตรงนี้ เป็นเจดีย์ที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวพาชมครับ ก็รายล้อมไปด้วยชุมชนหมู่บ้านนะครับ แถบนี้ชาวบ้านก็จะเช่าพื้นที่ วัดอยู่นะก็คือต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรายปี กับ สำนักพระพุทธศาสนานะครับ โคกนี้สูงมากเลยครับแล้วเจดีย์นี้องค์ใหญ่นะแต่เราไม่เห็นสันฐานว่าเป็นเจดีย์แบบไหนยังไง เดี๋ยวเดินเข้าไปตรงนี้ครับ
แล้วขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนกับหัวครอบหัวหงายหรือเปล่า โบสถ์วัดอยู่ตรงไหนเนี่ย โบสถ์อยู่ ถ้าผ่านไปสัก20 ปีว่าเจดีย์
เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นมาด้านบนนี้นะฮะอันนี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ อันนี้ร่องรอยเนี่ยขุดเจาะโอ้โห คือที่ใดมีเจดีย์เก่าที่นั่นย่อมมีรูเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับที่อยุธยาและก็ทุกๆที่ครับ นี่เป็นร่องรอยในการหากรุพระหาสมบัติต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ที่เหลือกบหมดอะไอ้ตรงที่ว่าเห็นเป็นเจดีย์ที่เป็นฐานอะ